ข่าวสารจากสหพันธ์กาแล็กติก พลังงานฟรี ท่านที่รัก นี่คือข้อความจากสหพันธ์กาแล็กซี่ เราอยู่ที่นี่เพื่อแจ้งให้คุณทราบว่า จากการพัฒนาและการวิจัยใหม่ๆ เรากำลังเปิดตัวโครงการริเริ่มใหม่บนโลกใบนี้ แนวคิดคือการสร้างเขตพลังงานเสรีบนโลกนี้ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ของการกำหนดที่จัดเตรียมไว้เพื่อจัดหาพลังงานที่สะอาดและฟรี โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย หรือเสียค่าใช้จ่ายแก่ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้ ยินดีที่จะเข้าร่วมในโครงการ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีครั้งใหม่นี้จะเปลี่ยนโลกทั้งใบ คุณอาจไม่รู้ว่าคุณมีตัวแทนสหพันธ์กาแล็กซี่อยู่ใกล้ๆ เรามาอยู่ที่นี่เพื่อแจ้งให้คุณทราบว่า เรากำลังอัปเกรดแหล่งพลังงานสำหรับดาวเคราะห์ของคุณ ไม่ต้องตกใจ เราจะไม่พรากสิ่งใดไปจากคุณ และจะทำให้สิ่งต่างๆแย่ลงสำหรับคุณในกระบวนการ ตรงกันข้าม เราจะทำการติดตั้งแหล่งพลังงานใหม่ที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งจะไม่เพียงแต่ดูแลความต้องการของคุณทั้งหมดได้ดีกว่าระบบปัจจุบันของคุณ แต่ยังมีอะไรมากกว่านั้นอีกมาก มันไม่เพียงช่วยให้เครื่องใช้ไฟฟ้าครัวเรือนของคุณทำงาน แต่ยังช่วยให้รถของคุณอยู่บนท้องถนน ใช้งานได้โดยไม่มีการปล่อยมลพิษ และเป็นสีเขียวทั้งหมด ด้วยการใช้แหล่งพลังงานฟรี คุณกำลังคืนสิทธิ์ของคุณที่จะอยู่บนโลกใบนี้ โดยไม่ต้องเสียภาษีจากคนอื่น คุณคืนสิทธิเสรีภาพในการใช้ชีวิต โดยไม่ต้องเสียค่ามลพิษของคนอื่น ถึงเวลาที่จะหยุดจ่ายบิลรายเดือนสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิง ไฟฟ้าหรือน้ำมันดิบ ช่วงเวลาที่คุณจะตระหนักว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าหรือน้ำมันสำหรับทำความร้อนหรือก๊าซ เพื่อให้สามารถอยู่ได้อย่างสบาย นับเป็นเรื่องมหัศจรรย์อย่างแท้จริง ขณะที่เราสังเกตผู้คนมากมายบนแผ่นดินโลกใกล้จะทำลายตัวเอง เพราะการเลือกที่พวกเขาทำ ตัวเลือกการทำลายล้างเหล่านี้มีอยู่ในระบบความเชื่อของพวกเขา พวกมันได้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติของคุณไปมากมาย และยังคงสร้างมลภาวะที่เปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของชั้นบรรยากาศของโลก ปัจจุบันระบบส่วนใหญ่ใช้เทคโนโลยีสกปรกและล้าสมัยเป็นแหล่งพลังงาน โลกมีมลพิษมาก มลพิษนี้อยู่รอบตัวคุณ และมันรอบล้อมโลกในระดับหนึ่ง ระบบพลังงานสะอาดฟรีของเราจะพกพาสะดวกและมีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับความต้องการของคุณ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและช่วยให้โลกมีความยั่งยืนมากขึ้นสำหรับคนรุ่นอนาคต ด้วยพลังงานจำนวนมหาศาลที่มีอยู่ในอวกาศ การใช้เทคโนโลยีการดักจับและการแปลงพลังงานแบบใหม่ทั้งหมด และต้นทุนการจัดเก็บพลังงานที่ต่ำมากในอวกาศ จึงเป็นประโยชน์สำหรับส่วนประกอบโครงสร้างพื้นฐานขั้นสูงนี้ ในการจัดหาพลังงานที่สะอาดและปราศจากมลพิษแก่ดาวเคราะห์ทั้งดวง ไม่จำเป็นต้องเดินสายใดๆ มันเป็นแบบไร้สายและแข็งแกร่งกว่า ดังนั้นคุณจึงสามารถเพลิดเพลินกับพลังทางเทคโนโลยีที่ไม่จำกัดสำหรับคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน โดยไม่จำเป็นต้องใช้เชื้อเพลิง เช่นไฟฟ้า ก๊าซ หรือน้ำมัน มันเข้ากันกับอุปกรณ์ทั้งหมด ไม่จำเป็นต้องชาร์จโทรศัพท์ หรือเติมน้ำมันในรถ อุปกรณ์เหล่านี้จะทำงานเปิดตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน โดยไม่กังวลในเรื่องการขโมยพลังงาน เพราะเป็นพลังงานแบบไร้สาย คุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการพลังงานเสรีที่จะเปลี่ยนโลก และจะนำมาซึ่งอนาคตที่สดใสและเจริญรุ่งเรืองสำหรับคุณและครอบครัว สิ่งนี้จะช่วยให้คุณมีพื้นฐานที่จำเป็น เพื่อให้อารยธรรมของคุณก้าวหน้าบนเส้นทางสู่สวรรค์ เราอยู่ที่นี่เพื่อเตรียมคุณและโลกของคุณให้พร้อมสำหรับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และเราจะไม่หยุดจนกว่าคุณและคนอื่นๆบนโลกจะได้สัมผัสกับการตรัสรู้และกลายเป็นอิสระ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ